และนี่ก็คือกล่อง Kill Team Tyranid กล่อง Typhon ที่เรารอคอยมานานแสนนาน Tyranid ของใคร <laughs>
ของผมเอง
โอ้ ยังจำตัวนี้ได้ไหม นี่กล่อง Kill Team หน้าปกสวยมาก กล่องเงาวับ
Amazing
ภายในกล่องก็จะมีโมเดล โคตรโมเดล โมเดลเพียบเต็มไปหมด นี่จะมี Tyranid อันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรนะ Mechanicus มั้ง แล้วก็จะมี Tyranid อีกสิบตัว Tyranid ได้มาสิบห้าตัวจุกๆ ได้ terrain ของ Tyranid มาด้วย terrain จัดฉากออกมาก็น่าจะได้ประมาณนี้แต่ว่า
กล่องนี้ไวทีระเด็ดสุด
อาจจะไม่มีบันไดไม่มีอันนี้เฮ้ยอันนี้ต้องซื้อกล่องอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ๆนี่คืออวย
สวยมาก
ทีระเด็ดสุดๆ
อวย Tyranid เราก็ต้องอวยมั่ง นะบัดนี้ เปิดกล่องนะบัดนาว เก็บตรงนี้ดีตรงนี้ก่อน ไหน โมเดลอันแรกแผงแรกจะเป็นอะไรอุ้ย Tyranid ตัวหัวพญานาค นี่ <laughs> โคตรเท่ อันนี้ก็จะเป็น terrain ที่แบบเป็น ยุกยูยุกยูดุกดุยดุกดุยขึ้นมาหน่อย
มีอีก
โอ้มี terrain สองอัน อุ้ย หน้ามันอ่ะนะอันนี้น่าจะ paint มันน่าดูเลยนะ
พ่อน่าจะชอบ
วันนี้ ซึ่งรอบนี้คินจะเป็นคน paint เองคินบอกว่าคินจะ paint Tyranid เองตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์
ว้าว
<laughs> อะไรกันช้ามาก คินไม่ paint Tyranid หรอแล้วคินจะ paint อะไร
ว้าวอ่ะฮะ
หมายถึงจะ paint แต่ Tyranid ใช่ไหม
ย่า
ทุกตัวเลยเปล่าโมเดลทุกตัวของคินคินจะ paint เองใช่ไหม
เออใช่
ฟังไว้โมเดลทุกตัวของคินคินจะ paint เอง และโมเดลของ Warhammer จะ paint เป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เลยโอเคไหม
ผมจะ paint
ชอบตรงนี้แหละ
ผมจะ paint เป็นเอ่อสีชมพูฟุ้งฟิ้งทุกตัวเลย
ก็ได้ก็ได้หมดแหละ นี่โหยังสวยเลย รายละเอียดโมเดลสวยงามมาก
หรือไม่ก็สีเหลืองอ๋อย
ๆนี่ครับนี่ก็จะเป็นนิคาร์ดนี่แล้วก็นี่ก็จะเป็นเหล่าบรรดา เรียกว่า Termagant ป่ะนะ Termagant มันก็จะมีปืนใช่ไหมแต่เป็นกิกกี้ของ Tyranid เต็มไปหมดนี่อันนี้แบบว่าสิบตัวจุกๆเลยทีเดียวแทบจะไปจัดทัพได้แล้วอีกนิดนึงหรือเราจะเปิดกล่อง Ultimate Starter Set มาจัดทัพ คิดบอกว่า ออกเถอะ นี่ข้างในนี้ก็จะมี โอ้มี decal น่าจะเป็น decal ของตัว ของตัว Mechanicus ที่มา สู้กับ Tyranid ใน
คำเป็นว่า
ซีรีส์นี้
คนที่คิดถึง
ใครใครผมคิดถึง
ผมเอง
นี่ข้างใน เดี๋ยวเราดูอันอันอื่นๆก่อนอันนี้ก็จะมี base ให้ base มา ให้เด็กต้องให้อยู่แล้วแหละ ไม่ให้ได้ยังไง ไม่ให้จะใส่อะไร เออ โอ้ ดมดมกลิ่นของใหม่กันเลย <laughs> ดมกลิ่นของใหม่ หอมมาก
อืม
ตอนนี้
โควิด สิบเก้า
<coughs> จริงๆอ่ะเราไม่ต้องรีวิวกล่อง Tyranid ก็ได้นะ หมายถึงรีวิวเพื่อส่งเสริมยอดขายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะกล่องมันหมดแล้ว มันเป็น limited edition หาไม่ได้แล้วใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ไปดูกล่อง
เสียใจด้วย
ไปดู มือสองอย่างเดียวเท่านั้น
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
โอ้หนังสือ Kill Team อุ้ยในกล่อง กล่องสวยนะเนี่ย เนี่ย กล่องก็จะมีแบบ มีภาพ Tyranid มีอะไร โอ้โห สวยมาก คลั่งมาก ดูซิให้อะไรมาอีก นี่ก็จะให้เป็น
ทำเน็ตไม่มี
โอ้ให้เป็นการ์ด นี่โอ้ เป็นการ์ดของ Tyranid และของ Mechanicus เป็นการ์ดแบบเป็น mission card นะครับอันนี้ mission card คือการ์ดภารกิจต่างๆ
อืม
นี่ก็จะเป็นการ์ด อุ้ย อันนี้ให้ status ตัวละครมาเลยเหรอ โอ้โห ดีกว่ากล่อง starter set ตั้งเยอะ เทียบกับกล่อง starter set จริงๆ กล่องนี้มันจะสามารถเล่นเป็นเนื้อเรื่องได้ด้วย มันก็เลยจะมีไอ้ตัวสิตัวนั้นโผล่ออกมา
อย่าเปรียบเทียบสิอย่า negative starter set ก็ดีเหมือนกัน
Starter set ก็ดีไง
อย่า negative สิ
อันนี้มันตั้งหลาย อ่ะ เอาใหม่ก็ได้ อันนี้มันโอ้โห status มีตั้งหลายแผ่น starter set มีแผ่นเดียว แผ่นเดียวมีทุกตัวเลย ไง แก้ทันไหม
จ้ะ
<laughs> มา เราไปกันต่อดีกว่า
มันนี่มีมีอะไรเนี่ย
อันนั้นเหรอ อันนั้นนี้ก็จะพ่อแกะนี่มาแล้วนะการ์ดเราดูเหลือหนังสือ
เดี๋ยวอ่านนิทานให้ฟังนะจ๊ะเด็กๆ
ลองอ่านดูซิมาอ่านตรงนี้
จะได้หยุดมาตามผมที่โรงเรียน ไหนดูซิ
อ่า ยกกล้องจะได้เห็นด้วย เปิดออกมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วโอ้โห
โอ้ กิน paint อย่างนี้ไหวไหม
โอ้โหโอ้โห อันนี้นี่ฮาหรือ
โอ้
ไม่อ่านละ
อะ
<laughs> ไม่อ่านละ
ไม่อ่านนิทานหรอ ทำไมล่ะ โอ้สวยมาก
มันเรื่องราวอะไรเนี่ยคัมภีร์ทีละนิด
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าเขามาเจอกันได้ยังไงเขาสู้กันยังไงเนื้อเรื่องอธิบายรายละเอียดอาวุธอธิบาย pattern
อะไรคัมภีร์ไบเบิลทีละนิด
operative ภารกิจต่างๆอธิบายหลายๆอย่างโอ้
นี่เมื่อกี้สวยอ่ะ
ไหนไหน
นี่
โอ้ กินอยาก paint เป็นสีอะไรทีนี้ โอ้สวยจริงๆด้วย นี่เราก็จะมี Tyranid เผ่าพันธุ์ต่างๆให้เราเลือก paint ได้ตามที่แบบที่เราชอบ กินชอบตัวไหนชอบเผ่าไหน
ชอบเผาคิน
เผ่าคินนี่คือมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ สีม่วง
เหลือง
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แต่เพราะว่าอันนี้มันก็ตอบโจทย์คินนะ
อืม
นะไม่ชอบอ่ะ ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ
อืม งั้นงั้น
วิจารณ์ได้ อืม นี่ก็จะเป็นโอ้ battle Kill Team Kill Team ก็จะเป็นหน่วยย่อยเล็กๆใช่ไหมเราก็จะมาสู้กันฝั่งละห้าตัว
ข้อมูลมาละ
ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆโอ
โอ้เต็มเลย โอ้เต็ม้เลย
โอ้สวยมาก พราม โอ้โห นี่ก็จะเป็นรายละเอียด
แฟคชั่นทีละนิด
ตัวละครต่างๆนะอากาศที่เราจริงๆแล้วเราก็มีตัวการแล้วแต่ว่าอันนี้เขาก็เขียนไว้เผื่อด้วย Action Equipment ใส่อะไรใส่มีพิษ
ของบอกก่อนผมผมจะเล่นแค่ Kill Team นะ
ฮะ
ผมจะเล่นแค่ Kill Team นะ
จะได้แค่ Kill Team หรอทำไมไม่เล่น
เกมจริงอาจจะลองเล่นสักครั้งสองครั้งอะ
อ๋อเกมจริงไว้เดี๋ยวพาไปลองเล่นก่อนละกัน
มันนานเกินอะ
มันสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวพ่อไปเล่นมาแล้ว
หรอ
ใช่ รอดูคลิป
แพ้ไหม
มันก็ต้องแพ้เดี๋ยวเราสิ
<laughs>
มันเริ่มเล่นใครจะไปชนะโอ้ มี status ของเฮอร์มากอนวากอน มีโอ้โห status Tyranid เต็มไปหมดเลย mission pack อันนี้เหมือนกับว่าเราจะต้องมี มีตัวเหล่านี้เอาไว้เล่นเหมือนอาจจะเป็นเนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนี้ นี่เราก็จะมี mission map key Kill Zone walk โหเราต้องไปซื้อ Kill Zone อันนี้มาด้วยถ้าจะเล่น mission แล้วก็ Kill Zone อัปเกรด Tyranid มันก็จะมีวิธีวางว่าจะวางยังไงบ้าง อุ้ยน่าสนุกมากเลยอ่ะ โอ้ งั้นพ่อขอเป็น terrain นะ
ได้เลย
โอ้ยเจ๋งมาก terrain มันน่ามันน่าทำสีมากเลย จบหมดแล้ว Tyranid จบด้วยรูปสวยๆ
ไหน
ตอนกำลังบูกัน เนี่ย
ว้าว
สวยเนาะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า สนามรบเป็นยังไง เอ๊ะเขาให้สนามรบมาไหมนะ เขาให้สนามมาไหม
ไม่
ไม่ให้สนามมาหรอ
ไม่เห็น เนี่ย
ไม่ได้สนามครับ เคลมครับ <laughs> ไม่มีแผ่นตาราง ไม่มีแผ่นสนามครับ เคลม เคลมครับ
ขอเคมครับอันนี้คืออะไร
ขอเคลมครับ น่าจะเป็น mission ภารกิจต่างๆ
ขอเคมครับผมไม่ได้สนาม
ผมไม่ได้สนามมา มันไม่มีสนามเลยอะ
มันไม่มีสนามเลย
ทำไมมันไม่มีสนามให้ มันมีอันนี้โทเค็นเราก็ใช้ร่วมกันได้ อู้ จะหลุด
Bro, bro, why they don't have field for us, man?
มันไม่มีฟิลอะ
Why, why they don't give us some field, man? How we play with this man?
สนามไปไหน ทวงคืนสนามคืนมา เนี่ยแผ่น เขาไม่ให้แผ่นมาเหรอ อันนี้เป็นวิธีประกอบ โอ้โห วิธีประกอบแบบจุกๆ โอ้ยน่าสนุกจัง น่าเล่นมาก ถ้างั้นถ้าคิมไม่เล่นเกมใหญ่คิมก็ไม่ต้องประกอบพวกนี้ก็ได้นะ
อืม
ก็เก็บไว้ก่อน หรือจะเอามาเพ้นเล่นก็ได้แล้วแต่
เก็บไว้ก่อน
ทำเพ้นเล่นเดี๋ยวพ่อประกอบให้ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเก็บลงกล่องกันดีกว่า อืม เศร้าใจอ่ะ มันไม่มีสนามให้อ่ะ อืม คือปกติมันควรจะมีแผ่นแบบ อันนี้ดู เนี่ย คือเขากะให้ใช้ของเก่าเหรอ ไอ้แผ่นเนี้ย
ใช
เนี่ย แผ่นเนี้ย
่
แผ่นเนี้ยเราไม่ได้มานะใน ใน ในกล่อง หรือกล่องอื่นก็ได้กัน ถ้าเราไม่ได้
เคมครับ
เคลมครับถ้าเราไม่
ผมไม่ได้กล่องอ่ะ
ผมไม่ได้อันนี้
ผมไม่ได้ฟิวครั
จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้
บ
จะเอาอันนี้
เคมครับขอขอสนามหน่อยครับไม่งั้นผมฟ้องร้องครับ
พูดไปเรื่อย
โดนฟ้องร้องเละแน่เลยครับจบแล้ว
ไม่พูดแบบนั้น
พูดถึงจบแล้ว
เอาเป็นว่าเรา รอ ดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอคนมาตอบแล้วกันว่ามันมีสนามไหม ใครซื้อไปแล้วมี มีแผ่นแผ่นรองกระดานเล่นน่ะ บอกหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ไม่มีอ่ะ นี่มันควรมีไหม คิดว่ามันควรมีไหม โอ้มันควรมีนะ
ก็ควร
อุ้ยตัวนี้สวยจัง
ไหนเอ่ย
อืมดูหน่อย อ๋อโมเดลมันจะเป็นแบบ put to fit ด้วยนะ ก็คือต่อแล้วกดปั๊บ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 มันก็จะเข้าที่ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Tyranid ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะต้องหยอดกาว
พอยิ้ม
แต่อันนี้เหมือนจะ put fit นะ ใช่ไหมนะ อันนี้ล่ะ เอออันนี้ก็ put fit หรือเปล่า อ๋อกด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  โอ้เศร้าจังเลย ใช้น้ำเล่น แต่อันนี้น่าจะไม่ต้องรองพื้นนะน่าจะต่อได้เลย น่าจะลงสีได้เลย แต่เดี๋ยวค่อยลงเพราะว่า ไม่ว่าง เดี๋ยวเสาร์จะลงช่วงไหนกันดีเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาตอนเย็นหรืออะไรไง เราจะได้มาถ่ายทำคลิป
อืม ผมว่างวันไหนบ้างนะ
<coughs> นี่ขนาดจริง อ๋อลืมบอก นี่ด้านหน้ากล่องว่าจะเป็นขนาดจริง โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็อันนี้ก็ นี่ขนาดจริงมันตัวเล็กอยู่นะ
วันนี้เหลือง
<coughs> เอานี่
ใหญ่
ไปแล้ว น่าเล่นจัง ติดอยู่อย่างเดียวเลย ไม่มีแผ่นรองให้
บอกตรงไหม
สนามมันอะ
รู้ไหมว่าผมชอบชิลีเดอร์
ฮะ
รู้ไหมทำไมผมชอบชิลี
ทำไม ทำไมถึงชอบ
นี่ ดูลิ้นมัน
ชอบลิ้นแบบนี้นะ เอ๊ะหรือมันอยู่ใต้กล่องแต่เมื่อกี้ใต้กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วเปิดมา โอ้เราไม่ได้สนามเขาได้กันไหมเดี๋ยวพ่อลองไปดูคลิปรีวิวว่าเขาได้กันไหม
รู้ไหมว่าอยู่ไหน รู้ไหมว่าอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ในใจ ขอบคุณที่รับชม
ใครสนใจก็ลองหามือสองดูได้นะเพราะมันหมดแล้ว หรือบางร้านก็อาจจะยังมีอยู่ถ้าคุณโชคดี
อืม
เจอกันใหม่
แต่สำหรับคลิปนี้ ไปละ